สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นอาณาเขตในมหาสมุทรแอตแลนติก ลากเส้นจากจุดเชื่อม 3 จุดเชื่อมต่อกันตั้งแต่จุดแรกที่มหาสมุทรแอตแลนติกภาคตะวันตก ไปจนถึงตอนใต้ของรัฐฟลอริดาและเปอร์โตริโกเชื่อมต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยม เนื้อที่ประมาณ 1.2 ล้านตารางกิโลเมตร เรือหรือเครื่องบินที่บินผ่านบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามักจะหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ลึกลงไปใต้ผิวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ยังมีสิ่งลึกลับซึ่งเชื่อกันว่าอาจจะเป็นฐานทัพของมนุษย์ต่างดาว เป็นประตูมิติหรืออาจจะเป็นสิ่งปลูกสร้างอันสุดอัศจรรย์หลงเหลืออยู่ ในปี 2010 โจเซฟ โมนาเกนกล่าวอ้างว่า เขารู้สาเหตุความลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแล้ว เขาอ้างว่าสาเหตุที่เรือจมกับเครื่องบินตกเกิดจากแก๊สมีเทน ที่ก่อตัวขึ้นในใต้ท้องทะเลในบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เมื่อแก๊สมีเทน พุ่งขึ้นสู่พื้นผิว แก๊สมีเทนจะทะยานสู่อากาศ และขยายตัวเป็นวงกว้าง ก่อตัวเป็นฟองแก๊สขนาดใหญ่ เมื่อเรือลำใดหรือเครื่องบินผ่านเข้าไปในบริเวณนั้น ก็จะเข้าไปสู่ฟองแก๊สมีเทนขนาดยักษ์จนทำให้เรือหรือเครื่องบินเหล่านั้นสูญเสียการควบคุมและจมลงทะเลในที่สุด ต่อมาในปี 2012 เมเยอร์เวิร์นซึ่งพยายามค้นหาความลับของเบอร์มิวดาเช่นกัน เขาอ้างภาพที่ถ่ายได้จาก Google Earth ได้ค้นพบพีระมิดใต้ทะเลลึกบริเวณพื้นที่อันเป็นจุดศูนย์กลางของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เป็นพีระมิดคริสตัลขนาดยักษ์ มีขนาดมหึมา มีฐานกว้างกว่า 300 เมตร ความสูง 200 เมตร มีขนาดที่ใหญ่โตกว่าพีระมิดแห่งอียิปต์ถึง 3 เท่า ที่แปลกประหลาดกว่าพีระมิดของอียิปต์ก็คือ มันถูกสร้างขึ้นมาจากคริสตัล ทำให้พีระมิดคริสตัลขนาดยักษ์ใจกลางสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามีความโปร่งใสและแวววาว ดูสวยงามแปลกตา พีระมิดคริสตัลที่เขาค้นพบ คือกุญแจไขปริศนาความมหัศจรรย์หลายๆอย่างของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ที่อาจจะเป็นประตูสู่มิติ หรืออาจจะเป็นที่สิงสถิตของพลังงานบางอย่าง ผู้สร้างพีระมิดคริสตัลขนาดยักษ์ไม่ใช่มนุษย์โลกอย่างแน่นอน ผู้ที่เนรมิตมันขึ้นมา คือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอันสูงส่ง ด้วยปริศนามากมายที่เกี่ยวข้องกับการหายสาบสูญไปของเรือ และเครื่องบินในเขตพื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาซึ่งยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบที่แน่ชัดได้ ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว หรือพีระมิดคริสตัลจะเป็นคำตอบของคำถามทั้งหมดก็เป็นได้ ปัจจุบันนักสำรวจไม่กล้าไปสำรวจบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มนุษย์สำรวจใต้ท้องทะเลไปเพียง 5% พวกเขาทุ่มเทเงินไปสำรวจอวกาศ ส่งมนุษย์ไปดาวอังคารแทน ล่าสุด Google Earth ได้ลบภาพพีระมิดคริสตัลขนาดยักษ์ใจกลางสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไปแล้ว ทำให้เกิดคาใจว่าต้องการปกปิดความลับบางอย่างต่อสาธารณชนหรือไม่ น่านน้ำในแถบเบอร์มิวดามักจะเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ไม่สามารถใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ หรือการสันนิษฐานทั่วไปเพื่อหาคำตอบของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ในปี 1954 มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น ในปีค.ศ. 1954 ในเขตทะเลแคริบเบียน โรแกนและนอร์ตัน ได้แข่งขันขับเคลื่อนบอลลูนผ่านมหาสมุทร ในวันแข่งขันวันนั้นเป็นวันที่อากาศดีมาก ท้องฟ้าเปิด แต่แล้วบอลลูนของพวกเขาก็หายไปต่อหน้าต่อตาผู้ชมเป็นจำนวนมาก เจ้าบอลลูนที่หายไปเป็นระยะเวลากว่า 36 ปี ถูกพบอีกทีในปีค.ศ. 1990 ที่เขตน่านน้ำทะเลคิวบา รัฐบาลคิวบาเคร่งเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นบอลลูนสายลับของทหารอเมริกันที่เข้ามาโจมตีพวกเขา นักบินชาวคิวบากล่าวว่า บนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ก่อนหน้านี้1 นาทียังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นจู่ๆก็มีบอลลูนโผล่ขึ้นมา ในตอนนั้นกองทัพคิวบาได้ตรวจเจอบอลลูนลำนี้ด้วยเรดาร์จึงนึกว่าเป็นเครื่องบินสายลับของทหารอเมริกัน จึงเตรียมจะสั่งการ เครื่องบินรบให้ออกไปต่อสู้ ท้ายที่สุดบอลลูนลำนี้ถูกเครื่องบินของคิวบาโจมตีจนตกในมหาสมุทร โรแกนและนอร์ตันถูกเรือกู้ชีพช่วยขึ้นมาได้ และถูกส่งตัวไปสอบปากคำที่ฐานลับทหารเรือของประเทศคิวบา โลแกนและนอร์ตันเล่าว่า พวกเขากำลังแข่งขัน การขับบอลลูนจากฮาวาน่าไปสู่เปอร์โตริโก เขาไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปนานถึง 36 ปี รู้สึกแค่เจ็บๆแสบๆเบาๆตามตัว เหมือนมีกระแสไฟฟ้า วิ่งอยู่ทั่วร่างกาย พอกระพริบตาทุกอย่างก็กลับกลายเป็นสีเทา ทั้งท้องฟ้าและมหาสมุทร และพวกเขาก็เห็นเครื่องบินรบของคิวบาปรากฏอยู่ต่อหน้า นักสอบสวนชาวชิคาโกได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากคำให้การของโลแกนและนอร์ตัน ว่าพวกเขาได้หายไปอย่างพิศวงท่ามกลางการแข่งขันบอลลูนจริง คานักสืบสันนิษฐานว่า บอลลูนได้เดินทางผ่านมิติเวลา เขากล่าวว่าสำหรับพวกเขามันเป็นเวลาเพียงแวบเดียว แต่เวลาบนโลกผ่านไปถึง 36 ปี อาจจะพูดได้ว่าบนโลกของเรายังมีอีกมิติหนึ่ง ที่เวลาช้ากว่าปกติ นักวิทยาศาสตร์ต่างพากันพูดถึงเหตุการณ์ประหลาด และบุคคลที่หายตัวไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในช่วงนั้น แม้ว่านักสอบสวนจะบอกพวกเขาซ้ำๆว่าเวลาได้ผ่านไปนานกี่ปีแล้ว จนพวกเขารับได้กับความจริง แต่การที่จะสอบสวนว่าเรื่องราวในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง พวกเขาก็ตอบไม่ถูก เพราะว่าสำหรับพวกเขาแล้ว พวกเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย จู่ๆก็โผล่มาที่นี่แล้ว บุคคลที่หายสาบสูญไปไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเวลามันผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว ก็เหมือนกับว่าอยู่ดีๆก็โผล่มาอีกช่วงเวลาหนึ่ง เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อจริงๆ ทำให้เรื่องมิติแห่งกาลเวลาได้รับความสนใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
Believe in alien?
I do. I believe in extraterrestrials.
Have you ever seen them before?
I have not seen them myself, no, but I believe in them.
Oh, I see.
Yeah.
Where do you come from?
I'm from Canada.
Canada.
Yeah.
Canada, a lot of UFO have been there, right?
I'm not too sure. But Canada's very big, so yeah.
And how about spirit or something like ghost?
Spirit? Oh yeah, I very much believe in spirits, alien spirits, your spirit, my spirit. Yeah.
How about Naka? Do you know Naka?
Laka?
Naka, the serpent.
Oh, I don't know that. What it
Thailand, we believe
in Thailand?
they live in the river, in Mekong River.
Okay.
Yeah. So the lack of,
Do you believe?
I don't know what it is. So if I knew what it is, I would believe in it. Yeah.
How about what is your religion?
My religion, I'm just spiritual. I was raised Roman Catholic, but I appreciate Buddhism and just being spiritual. I just believe in being a good person, yeah? And aliens.
Thank you.
Oh, hey, thank you so much.
โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ